สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์ยูโรทริปลาปอนด์ทริปลาทองคำและบิตคอยน์นะครับ ประจำวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับสถาบันที่ให้คำปรึกษาตลาด ฟอเร็กซ์ FXpfx-Learning มาดูที่ยูโรนะครับ ยูโรตอนนี้นะครับ ราคาเนี่ยมีการ เอ่อ rebound ขึ้นมานะครับ rebound ขึ้นมาตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ที่ผมเปิดตอนนี้นะเป็นกราฟของ สี่ ชั่วโมงอยู่นะครับ แล้วก็ผมมองว่าจังหวะนี้นะ เมื่อวานได้บอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าราคายืนที่ สามแปดจุดสอง เนี่ย ราคามีโอกาสที่จะขึ้นมานะครับ สามารถขึ้นมาได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จังหวะแบบนี้นะ ราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องมาตรงนี้นะ จะต้องมาตรงนี้นะ ไม่เบรกก็ย่อนะครับแต่นี่กลายเป็นว่าราคามันย่อมาก่อนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าราคาย่อมาก่อนแบบนี้เนี่ย ราคาต้องไม่หลุดเกินตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นให้มาตั้ง buy limit ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดซื้อต่อนะครับ ก็คือซื้อตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเบรกตรงนี้ได้หรือตรงนี้ได้ก็ซื้อตามแค่นั้นเองนะครับ เป้าหมายคือตรงนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ <coughs> ไม่ผ่านนะครับ ก็ช็อตลงมานะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ มาดูที่ปอนด์กันบ้างนะครับ ปอนด์ครับ ต้องบอกว่าปอนด์นะครับ ตอนนี้เนี่ยถือว่าราคานะครับ ถือว่ามีการเอ่อลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกนะนะครับ ปอนด์เนี่ยถือว่าลงมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับแล้วก็ดูทรงแล้วนะครับ ปอนด์เนี่ยนะครับ มีโอกาสมากนะที่ราคาเนี่ยจะลงต่อนะครับ ปอนด์มีโอกาสมากที่จะลงต่อ เพราะว่าถ้าดูนะครับ ถ้าดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ใน สี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ใน สี่ ชั่วโมงเนี่ยถือว่าราคาเนี่ยนะครับขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าลงมาแบบนี้เนี่ยนะครับ ราคาจะลงต่อนะมาตรงนี้นะครับ ราคาจะลงต่อตามลำดับเลยนะครับ มาตรงนี้นะครับ จะมาลงมาตรงนี้เลย แล้วก็จะตั้งฐานนะครับ ถ้าเกิดว่าตั้งฐานได้นะครับ จะทดสอบตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงต่อ ถ้าเกิดว่า มันไม่เบรกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเบรกได้ นะครับซื้อตามแบบเหมือนเดิมซื้อตาม ถ้าเกิดว่าลงต่อเนี่ย อันนี้ก็อาจจะลุ้นได้อยู่นะครับ อาจจะลุ้นได้อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยลงมาปุ๊บ ปุ๊บนะครับ แต่ก็มีโอกาสมากนะครับที่จะลงมานี่เลยนะครับหลุดทะลุเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังนะครับให้ระวัง มาดูที่ทองคำกันบ้างนะครับ ทองคำต้องบอกว่าราคาเนี่ยนะครับ เอ่อมีการ ค่อนข้างที่จะมีการ rebound นะครับ rebound ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ rebound ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ส่วนตัวแล้วนะผมมองว่าทองคำเนี่ย นะครับ อาจจะ rebound ได้ ระดับหนึ่งนะแต่ก็ไม่ถึงว่า rebound แบบ จะจะขึ้นไปทีเดียวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันจะขึ้นเนี่ยนะครับอาจจะต้องเจอตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ ก็คือว่ามันจะขึ้นไม่เกินตรงนี้หรอกนะครับก็จะขึ้นมาที่ trend line ตรงนี้แล้วก็ลงต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาย่อมาก่อน <coughs> ราคามีการย่อมาก่อนเนี่ย ราคาจะลงมาที่ตรงนี้นะครับ ลงมาที่ตรงนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าย่อลงมาได้นะครับแล้วก็มีโอกาสเป็นอย่างนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาที่ ตรงนี้แล้วก็ break break ได้ก็ไปต่อนะครับถ้าเกิดว่าเบรกไม่ได้นะครับลงมาแบบนี้นะ โอ้ถ้าแบบนี้นะตอนนี้คุณเปิด short ได้เลยนะครับ stop loss อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ short ลงมาแล้วก็เป้าหมายนะครับคือข้างล่างนี้ก่อน นะเพราะว่ามันจะ มีแนวรับรออยู่นะแต่ถ้าเกิดว่า ลงมาต่อเนี่ยก็จะมาที่ ตรงนี้แล้วก็ข้างล่างนี้ แต่อาจจะไม่ถึงข้างล่างนี้นะเพราะว่าผม อาจจะให้แถวตรง แปดสิบแปดจุดหก ก่อนนะครับผม ประมาณนี้นะครับทองคำถ้าเกิดว่าลงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นนะครับ ทองคำถ้าเกิดว่าขึ้นต้องรอให้มาทดสอบที่ ศูนย์จุดศูนย์ นะครับแล้วก็ถ้าเบรกได้ก็ไปต่อนะครับผมประมาณนี้นะครับ มาดูที่ บิตคอยน์กันบ้างนะ บิตคอยน์ต้องบอกว่าราคาเนี่ยนะมีการ ลงมาแบบนี้นะแล้วก็ เออผมจะลบตรงนี้ก่อนนะครับจะลบตรงนี้ก่อนแล้วก็ ถ้าดูแบบนี้เนี่ยราคาบิตคอยน์เนี่ยจะเป็นลักษณะของ sideway นะครับ sideway นะครับ ก็คือลงมาแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ มันก็สามารถมองได้ว่าจะขึ้นก็ได้ หรือจะ ขึ้นมาปั้งขึ้นชนตรงนี้เนี่ย อันนี้เริ่มแข็งแล้วเนี่ย ลงต่ออย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย จังหวะแบบนี้นะ ให้มองนะให้มองดู ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นอะไร ให้มองดูระยะไกลนะให้มองดูว่ากราฟฟอร์มตัวเป็นแบบไหนนะ ถ้ากราฟถ้ากราฟฟอร์มตัวเป็นแบบนั้นเนี่ยมีโอกาสที่กราฟจะลงได้นะ แต่ถ้าเกิดว่า มันก็อยู่ที่กราฟครับ เพราะว่า Bitcoin เอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้นะ แต่ให้เราดูนะว่า แนวโน้มเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ระวังกันด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาขึ้นมาชนตรงนี้เนี่ย เนี่ยขึ้นมาชนตรงนี้ ถ้าไม่เบรกเนี่ยให้ขายนะแต่ถ้าเกิดว่าเบรกได้นะ ซื้อตามนะเป้าหมายตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะว่ามันสูงนะอย่าลืมว่ามันสูง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันขึ้นมาสูงแล้วมันก็อาจจะลงมาได้นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ยไม่เบรกเนี่ยคุณก็ short ลงมาแค่นั้นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Bitcoin และสามคู่นะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะเวลาตีห้าครึ่งนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ